สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้pia nuchอยู่ที่ marina นะคะ marina นี่ดูเลยค่ะเขาหาปลาขึ้นมาตรงนี้แล้วเขาก็เอาทำเศษกระดูกให้ feed เจ้านก Pelican ทั้งหลายค่ะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆดูค่ะดูโอ้ว้าว beautiful beautiful ค่ะ เดี๋ยววันนี้pia nuchจะพาลงเรือไปชมนะคะเขาจะมีเรือชมทะเลค่ะ ตรงนู้นเป็นเกาะไกลๆนะคะ ชมไปค่ะ โอ้ สวยงาม ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ เวลาเขาหาปลาเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ โชคดีเราอาจจะได้ปลาสดๆไปทานกันค่ะนี่ เห็นไหมคะเขาใจดีค่ะ เขาเอา อ๋อว้าวว้าวว้าวลุกลุกกัน <laughs> นกนี้กินปลาค่ะ เราจะรู้เลยว่าตรงไหนมีปลาเยอะไม่เยอะ เจ้า Pelican เนี่ยค่ะ นกนางนวล เห็นไหมคะ ป้านุชกับพี่สาวค่ะกำลัง morning walk ตอนเช้านะคะ
สดชื่นมาก
อากาศสดชื่นไหมโอ้ทะเลสวยด้วย
ทะเลสวยมาก
เห็นไหมคะ
นก
ใช่ อาหารหน้าหน่อย
อ๋อเขาบอก11โมง7
ค่ะ10 โมง10 โมงเขาจะมารับเรา เดินหลบๆจักรยานเห็นไหมคะเขามีทางให้เดินจักรยานขี่รอบเลยค่ะ รอบ รอบ ชายหาดค่ะ สวยมากเลยสีน้ำทะเลก็สวยนะคะ วันนี้pia nuchพาชม ตรงนี้เป็นสวนน้ำค่ะ ว้าว เดี๋ยวถ่ายรูป โอ้โห น้ำทะเลสีสวยมากเลย อันนี้ขอตรงนี้เดินผ่านสวนน้ำนะคะ แต่ยังไม่เปิดค่ะ ตรงนี้เป็นสวนน้ำนะคะ ไปค่ะ ไปต่อ เรามาชมมาเดินไปเที่ยวไปด้วยกัน วันนี้pia nuchเดิน เดินกันเล่นเดินเล่นกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีลู่ให้เราเดินเล่น และก็มีลู่ให้ขี่จักรยานค่ะ เอา
เพื่อนดูบอล
เจ้านกเอ๋ยเจ้านกมีความสุขกันนะ อิสระเสรีนะคะ พวกคุณเนี่ยมีอิสระเสรีนะคะ
ไปว่า คนแก่บ้านเรา ไม่เป็นอย่างนี้ พอ 70-80ก็